จากโชว์ performance สุดมันแบบนี้ พบกับความเดือด ความปัง และเพลงสุดมันจาก DICE ที่พากันไปโรความสนุกมาแล้วกับภาค และความมันที่ต่อไปคือ ภาคเหนือ
7 8 9 Let's roll สวัสดีครับพวกเราไทย
ชาวไพรส์ภาคเหนือเตรียมตัวกันให้ดี เพราะ DICE กำลังจะปะกับคุณ จะเต็มทั้ง busking เที่ยว และเล่นเกม พร้อมเดินทางผ่านเมืองรอง สู่เมืองหลัก แพร่ น่าน ลำปาง เชียงใหม่ ผ่านการเดินทางแบบ road trip พร้อมลุยทุกความม่วน ล่องเรือ ขึ้นดอย เต้นแซบ
งามขนาด
ยืนยันว่าเฮฮาแบบสับๆ เคมีแบบใหม่ๆ ปล่อยจอยแบบไม่มีกั๊ก เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปบันทึกความทรงจำกันใน
Nice to meet you.